ยกต่อมาเป็นยกของคาร์บูเรเตอร์แต่ละรุ่นแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อใช้ตัวคาบูของยี่ห้ออะไรบ้างยังไงมาดูกันเลยมาดูที่ตัวแรกนะครับใช้คาบูไดอะเฟรมของวาโวแบบลิ้นคู่ตัวที่2นะครับใช้คาบูไดอะเฟรมแบบลิ้นเดี่ยวของวาโวมาดูตัวที่3นะครับ DSS 500 ตัวนี้ใช้คาบูไดอะเฟรมของ EMAX Maru BCF 500 ใช้คาบูไดอะเฟรมของ w a w o มาดูตัวต่อมา MARUYAMA BCF 420 ใช้คาบูไดอะเฟรมของ w a w o มาดูของ STIHL นะครับใช้คาบูไดอะเฟรมของ Zama FS 230 ตัวนี้ใช้คาบูไดอะเฟรมของ Zama เหมือนกันมาดูตัวต่อมา Husqvarna 541 นะครับตัวนี้ใช้คาบูไดอะเฟรมของ w a w o เหมือนกันของ DINOZO ตัวนี้ใช้คาบูไดอะเฟรมของ w a w o เหมือนกัน